สวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้ขิมาเอาแนวทางของเจหน่อยเนาะพี่น้องกี่โทรไปเพราะว่าเจหน่อยเพิ่นอยู่ สาแก้วเนาะพี่น้องเนาะ เจหน่อยคลองหาดเนาะพี่น้องเนาะ เจหน่อยคลองหาด มาเบิ่งเลขวิ่นของเพิ่น หนึ่ง เก้าศูนย์มานำกันออดหลอดพี่น้องเก้ากับศูนย์มานำกันออดหลอด เลขวิ่นของเพิ่นแต่เพิ่นมาให้วิ่งหนึ่งนี่ เพิ่นมาให้วิ่งหนึ่งงั้นบ่เข้า เก้ากับศูนย์มานำกันนี่พี่น้องเก้ากับศูนย์มาด้วยกันเห็นบ่ ของเพิ่น มาที่นี่เพิ่นมาจับคู่นี่ตัวเน้นบ่เข้ามาเข้าตัวรองนี่พี่น้องนี่ มาเข้าตัวรองของเพิ่นนี่ เพิ่นมาเน้นให้สามคู่นี่ เน้น หนึ่งสี่ศูนย์สี่เก้าสี่ มาเข้าตัวรองศูนย์ห้าโอ้ยศูนย์หกหกศูนย์นี่ เนาะพี่น้องนี่ วิ่งบนล่างนี่ เลขเพิ่นกับบนล่างเนาะพี่น้องเนาะบนล่าง โค้งสุดท้ายเพิ่นก็ให้เป็นบนล่างนะพี่น้อง บ่เข้าตัวเน้นเข้าตัวร่อง บ่คืองวดอันวันที่สองเนาะพี่น้องบ่ บ่คืองวดวันที่สองพฤษภาจังเข้าตัวเน้นนี่พี่น้องหลักฐานของเก่า ให้เบิ่งย้อนหลังพร้อมนะพี่น้อง นี่เห็นบ่ เลขหนึ่งหกบนหนึ่งเจ็ดล่างนี่ เลขวิ่งเพิ่นก็เน้นที่หนึ่งงวดสองพฤษภานั่น เลขวิ่งเพิ่นก็เข้าที่หนึ่งส่วนจับคู่ก็เข้าตัวเน้นพร้อมพี่น้องหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเข้าตัวเน้นพร้อม บาทในงวดวันที่สิบหกพฤษภาบัดเข้าตัวร่องพี่น้องตัวเน้นบ่เข้า ตัวเน้นของเพิ่นบ่เข้ามาเข้าตัวร่องหกศูนย์ศูนย์หกถือว่าเข้า เอามาตามกันต่อ ว่าเพิ่นสิว่างวะเนาะพี่น้อง เอาพี่น้องท่านใด จะเข้ากลุ่มกับเข้าได้ได้อพี่น้องเข้าฟรี เข้าฟรีไม่ได้เสียเงินเสียสตางค์มีเหล้ามีห้าน้อยให้ได้พี่น้องเด้อ เดี๋ยว ถ่าแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ครับสวัสดีครับได้ยินอยู่ครับ
จ้ายังลงของอยู่พอท่านว่างเลยรถลงของอยู่
โอ้ครับ โอ้ครับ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 ว่าเป็นยัง
ยังยังมือแรงโทรไปไหม
ครับครับครับ
บ่เป็นมือแรงก็สิเป็นมืออื่นตอนสวยๆ
สวยๆดีครับมืออื่น
เออตอนสาย
อ๋อครับครับครับ
ๆลงของอยู่
ครับผม
จ้าจ้าจ้า
เอาพี่น้อง เจ๊หน่อยเพิ่นว่านัดมืออื่นเพิ่นกำลังลงของเพราะว่าเพิ่นขายของเนาะพี่น้องเพิ่นขายของ ทั้งขายทรงขายปีกกันนะพี่น้อง เอาล่อกันนะพี่น้องเด้อล่อมืออื่น อ่ะพี่น้องมาแล้ว ของเจ๊หน่อยข้องหาดทั่วไปเมื่อวานนี่เพิ่นบ่ว่างเพิ่นลงของแล้วพี่น้องเพราะว่าเพิ่นขายของ ขายของส่ง ขายทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะแนวอยู่แนวกิน เอาขายของส่งคือเป็นแนวอยู่แนวกินว่าที่ว่า ซุ่มเพิ่นขายแบบว่า ตั้งแต่เลยพี่น้องขายทุกอย่างขายของส่งเป็นของดองเป็นกระปิดกระปิดนั่นไหมครับนั่นแหละ ก็คือของอยู่ของกิน เป็นหน่อไม้หน่อมีปลาแดก เป็นกระปิดกระปิดเห็นไหมครับ อ่ะพี่น้อง เพิ่นว่าเอาบนไปก่อนนะพี่น้องเด้อ เอาบนมาก่อนไปก่อน เลขวิ่งเพิ่นบ่เขียนให้เนาะพี่น้องเพิ่นสิเขียนให้เป็น เพิ่นสิเขียนแบบนี้ เจ้เพิ่นสิเขียนให้แบบนี้ เขียนซะทั้งผิดดีกว่า เพราะว่าของเพิ่นนั้นเป็นหลักสิบ ไม่เขียนจอพดเนาะ แล้วเบิ่งหลักสิบบน หลักสิบบน หลัก อันนี้คือหลักสิบบน หลักสิบบนกับคิมี่ เขียนตามเจเพิ่นเขียนเนาะพี่น้องเนาะ เอาเพิ่นว่าให้เขียนเรียงลงมาจั่งสี่ หนึ่ง สี่อันนี้คือหลักสิบบนเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นเลขธูปเด้อพี่น้อง บ่แม่นเลขธูปเด้อเขียนตามเพิ่นเพิ่นว่าให้เขียนแบบนี้ จังเบิ่งง่ายอันนี้จังคือหลักสิบเพิ่นว่า นี่คือหลักสิบบนเด้อพี่น้องบ่แม่นเลขธูปเด้อ อืม หลักสิบบน มาเบิ่งเพิ่นจับคู่ สี่สาม สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ อันนี้คือหลักสี่เด้อพี่น้อง คือหลักสี่ ที่นี่หลักห้าบาทนี้ หลักห้าของเพิ่นก็มี ห้าสาม ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ อันนี้คือบนอย่างเดียวตรงๆนะพี่น้องแปดคู่นี่ถือว่าบ่หลายเด้ แต่หลักหนึ่งเพิ่นบ่จับถ้าพี่น้องมักหลักหนึ่งก็จับเด้อพี่น้องได้อหลักหนึ่งเพิ่นบ่จับเพิ่นจับแต่หลักสี่กับหลักห้าอันนี้คือหลักสิบบนหนึ่งสี่ห้า หลักหนึ่งเพิ่นบ่จับถ้าพี่น้องมักหนึ่งเฮาก็ไปจับใส่เอาหาเอา มีตัวดีตัวเด็ดก็เอามาใส่ของเพิ่นเอา เพิ่นจับให้ตา เพิ่นจับให้ตาสี่กับห้า หนึ่งเพิ่นบ่จับ แปดคู่ตรงๆบ่ต้องกลับนี่ก็คือ ก็มีตัวเน้นพี่น้องบาทนี่ ตัวเพิ่นเน้นนะบาทนี่ สี่สาม สี่เก้า ถ้าหลักห้า ก็คือ หลักห้าก็คือห้าสาม แล้วก็หาเก้าอันนี้คือหลักหาได้พี่น้อง หลายคู่ก็จริง แต่ก็มีตัวเน้นมีตัวเด่น สายวิ่งสายแลนเนี่ยก็คือ สี่กับหาเนี่ยเอาไปวิ่งได้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นจับแค่หลักสี่หลักหา สายวิ่งสายแลนนี่สี่กับหาได้พี่น้องนะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เขียนมาบอกว่าวิ่งตัวไหนสามตัวนี่ บนอย่างเดียวตรงๆไม่ต้องกลับ ตัวท่าสีนี่ตัวเน้นตัวเด่นได้พี่น้องเด้อตัวตัวเพิ่นมัก ในแปดคู่นี่พี่น้องเข้ามักตัวใดตรงเลขในใจตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง หาจับสลากกินแบ่งกัน ขันบ่มักเข้ากับผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อหนึ่งมิถุนาสองห้าหกเจ็ดเจ๊หน่อยคลองหาด บนอย่างเดียว หลักสิบบนหนึ่ง สี่ห้า แต่เพิ่นบ่จับหนึ่งถ้าเข้ามาเข้าก็จับเอาหาเอาหมามาใส่เอา เพราะว่าเพิ่นบ่จับ ส่วนจับคู่กับแปดคู่ สี่สามสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ ส่วนหลักหาก็คือหาสามหาแปดหาเก้าหาศูนย์ เพิ่นกันเน้นให้ที่สี่สามห้าสามสี่เก้าห้าเก้าพี่น้องตัวเน้นสี่คู่สี่หาง พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับนะ มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง ขอบบุญขอบคุณเจ๊หน่อยหลายๆครับผมที่ให้แนวทาง กันต่องวด ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานสุผู้สุคน ก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปหน้าพอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม อ่ะพี่น้องตรงแล้วแคปหน้าจอนะครับเด้อ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ้านเฮาให้โชคคลิปหน้าพอกันใหม่สำหรับคลิปนี้บ้านเฮาให้โชคสวัสดีครับผม